ล่าสุดนะคะก็มีกระแสข่าวออกมาบอกว่าทางปอ ตนุภัทรและก็โรเบิร์ต ไพบูลย์มีการย่องเงียบเข้าพิธีบวชแบบบวชพราหมณ์นะคะที่ธรรมสถานวิโมกสิวาลัยสวนผึ้งค่ะโดยมีพิธีปลงผมในช่วง 8 โมงเช้าที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก็มีกำหนดการจะทำพิธีบวชที่วัดท่าไม้เวลาประมาณบ่าย 2 โมงแต่ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงสถานที่บวชมาเป็นธรรมสถานวิโมกสิวาลัยแทนโดยมีรายงานว่าทั้งสองคนนั้นได้ไปถึงธรรมสถานวิโมกสิวาลัยตั้งแต่เวลา 20:24 น.ของคืนที่ผ่านมาค่ะและการบวชในครั้งนี้นะคะก็บวชแบบโกนผมแล้วออกบวชเดินธุดงค์กับหลวงพระอาจารย์อุเทนสำหรับธรรมสถานวิโมกสิวาลัยที่ตั้งอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีสร้างโดยพระอาจารย์อุเทนสิริสาโรเจ้าอาวาสวัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครและเป็นเจ้าสำนักธรรมสถานวิโมกสิวาลัยนี้ด้วยค่ะเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนากรรมฐาน
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ